ลุยแหลกแล้วนี่คือจังหวะที่ มีปัญหากันนานเลยครับ <laughs> ลูกที่ อาซิสทำฟาวล์ลูกนี้ในเขตโทษ ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษนะครับลูกนี้
ครับ
เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันว่า ยังไง
ชัดชัยพยายามอธิบายว่าไม่โดนนะครับบอกว่าจริงๆแล้วผู้เล่นของทางด้านของราชบุรีเนี่ยล้มเองนะครับ
ดูครับจังหวะของจอห์นเซซ่าเนี่ย
นี่แหละฮะคือ
อาจจะมีมือด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผู้เล่นของโอสถก็พยายามอธิบายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่เป็นผลนะครับ เป็นผลนะครับ เป็นจุดโทษนะ
ก็เป็นจุดโทษครับแล้วก็เป็นรัตการ์ดคาโดโซยิงเข้าไปครับนาทีที่78 12 นาทีสุดท้ายครับราชบุรีตีเสมอการเป็นเจ้าบ้านด้วยและได้ประตูในช่วงนี้เนี่ย โมเมนตัมน่าจะกลับมา
ใช่ครับดูเหมือนจะมาแล้วนะครับตอนนี้
ใน เพราะว่าฟอร์มในช่วงหลังก็ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ได้ประตูในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดี โอสถเองก็ เรื่องของสมาธิในประตูนี้ก็น่าจะมีส่วนเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับหงุดหงิดกัน
ใช่